สวัสดี เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่รัก เอ่อผมนายสมเจตน์ วุฒิเลิศเจริญวงศ์ ด้วย เพื่อนๆและ พี่วิชัยเพชรอาขาว อยากให้ผม แสดงห้าคลิปการออกกำลังกาย เพื่อเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ ร่างกาย เพราะว่าการดูแลร่างกายและมีสุขภาพที่ดี ถือเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่ต้องรับผิดชอบต่อร่างกายของเรา วันนี้เลยได้มีโอกาส มานำ เรียนท่าสาธิต การออกกำลังกายมีทั้งหมดห้าท่าด้วยกัน อดีตผมเองเคยมีปัญหา กระดูกคอ แทงแทงเส้นประสาทของตรงข้อหกข้อเจ็ด นะฮะ ทางหมอโรงพยาบาลกรุงเทพก็ได้แนะนำท่าออกกำลังกายส่วนนี้ ได้แก้ปัญหาและปัจจุบันนี้ในส่วนของกระดูกแทงเข้าเส้นประสาทคอนั้นหายแล้ว แล้วอดีตก็เคยมีเรื่องของ ลิ้นหัวใจรั่ว นะครับ ก็เช่นเดียวกัน ทางโรงพยาบาลก็มีแนะนำให้ท่าการออกกำลังกายในส่วน ส่วนหน้าอกนะครับเป็นประจำก็ทำให้ เรื่องลิ้นหัวใจก็หายดี นะฮะ ก็มักจะมีการสวดมนต์ก่อนนะฮะนวดหน้าสวดมนต์นิดหนึ่งแล้วค่อยเริ่ม เริ่ม ท่าต่างๆครับ ขออนุญาตครับ อิมินา สักกาเรนะ นะ สังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สุราเมรยะมัชฌปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผมขอเริ่มชุดแรกในส่วนของประสาทต้นคอ แล้วก็ ดวงตานะครับ ครับขออนุญาต เราจะใช้ การใช้มือกด ต้านสู้กันนะครับ แล้วพร้อม ขยับลูกตาไปมานะครับ ยืดคอหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกที่ตรงปาก แล้วก็พลิกคอ ซ้ายขวาหายใจเข้าหายใจออกก็ประมาณสิบครั้งถึงสิบห้าครั้งได้ครับ อันนี้ท่า กล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็หน้าอกนะครับ ท่าที่สามครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้า ครับ ชุดที่สามครับ ก็ หายใจเข้า แล้วก็เกร็งท้อง กดหลังแนบพื้นนะฮะค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินะครับแล้วก็ เคลื่อนตาไปซ้ายขวาแล้วก็บนล่างพร้อมกันได้ครับ มีทั้งหมดสามท่าด้วยกันครับ ทำประมาณห้าครั้ง พร้อมกั้นหายใจแล้วก็ หะ คลึงตาซ้ายขวาแล้วก็บนล่างนะครับ ทำประมาณห้ารอบครับ ท่านี้เป็นการจัดเส้นประสาทหลังครับ ถัดมาสำหรับผู้ชายมีต่อมลูกหมากนะครับ จะทำการขมิบก้น ขมิบก้นเกร็งไว้ ห้าถึงสิบ วิพร้อมกำมือแน่นนะครับแล้วก็ปล่อย ทำได้ตั้งแต่ สาม ยี่สิบ สามสิบ ครั้งถึงร้อยครั้งนะครับ ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากแล้วก็ทำให้แข็งแรง นี่เป็นท่าช่วยเรื่องต่อมลูกหมากนะครับ ทำได้ตั้งแต่ สามสิบ ครั้งถึง ร้อย ครั้งครับ อันนี้เส้นเลือดใหญ่ของเรา อยู่ตรงซอกโคนขาเนี่ยครับ กระตุ้นเส้นเลือดใหญ่ของเรา ให้โลหิตหมุนไหลเวียนดี ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ กดคลึง ลูกหมากค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ท่าของหมอที่ทางเพชรเกษมเขาแนะนำมา ต่อมลูกหมากอยู่ อยู่ระหว่าง รูทวารของเราครับ เหนือรูทวารนิดหนึ่ง ครับ ต่อไปก็จะเป็น ท่าดูแลกล้ามเนื้อขา แล้วก็ ประสาทหลัง ขี่จักรยานอากาศนะครับ ก็ ตั้งแต่ สามสิบ ครั้งไปถึง ร้อย ครั้งนะครับ ถ้าท่านใดสะดวก จะทำเยอะไปถึง ร้อย ครั้ง สองร้อย ครั้งทำได้ ส่วนใหญ่เราจะทำที่ ห้าสิบ ครั้งบวกลบ ต่อนะครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งแล้วแต่สะดวกนะครับ เมื่อครู่นี้ ที่ทำนั้น ปลายเท้าห้ามลงพื้นนะครับ อันนี้จะยก ยกปลายเท้าขึ้นประมาณฟุตหนึ่ง พร้อมหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก หายใจเข้าทาง ทางจมูกออกทางปากครับ นี่ความร้อนเนี่ย พอเราทำแล้วเนี่ยหลังเราจะร้อนไปหมดเลย แสดงว่าการออกกำลังกายเรา เอ่อออกกำลังกายได้เต็มที่ท่าสุดท้ายก็คือ <laughs> ฮะเกร็งท้องเก็บหลัง เกร็งท้องกดหลังแนบพื้น ฮะปรับ ประสาททั้งร่างกายเราพร้อมอวัยวะภายใน แล้วก็เป็นงานเสร็จนะฮะ ครับ คลึงลูกตาตาม ตาม ตามเข็มนาฬิกา สิบครั้งแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาอีกสิบครั้งก็ได้นะครับ ครับ อาจจะคลายเส้นยืดเส้นนิดหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นนะครับ ครับลุกก็ต้องขอให้ตะแคงตัวลุกนะครับห้ามงอครับ ครับ จบท่าทุกอย่างครับสมัยก่อนผมเองก็ จะเดินเหินกันลำบากพอตอนนี้วัยเจ็ดสิบจากทำมาเนี่ย มากกว่าห้าปีแล้วอะฮะรู้สึกสุขภาพมันคืนกลับมาหมดเลยทั้งอวัยวะต่างๆ ทำให้ รู้สึกว่าอายุนี้ยังไม่ถึงเจ็ดสิบอะฮะ